งบประมาณที่สำนักงบประมาณและสภาพัฒน์ดำเนินการในปีนี้เป็นงบประมาณที่ไม่ให้เกียรติพี่น้องประชาชน ท่านต้องดูแลกระทรวงสาธารณสุขก่อนไม่ว่าจะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ไม่ว่าจะเป็นห้องลดความดันต่ำหรืออุปกรณ์ต่างๆมากมายท่านไม่ให้เลยท่านใจดำเกินไปหรือเปล่า สำนักงบประมาณตัดงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุข ลงแทบทุกกรมและแทบทุกส่วนพี่น้องประชาชนจะมีขวัญและกำลังใจอย่างไงข้าราชการสาธารณสุขที่อยู่ทั่วประเทศจะมีความรู้สึกอย่างไรท่านไม่แคร์ผู้ปฏิบัติงานท่านไม่นึกถึงอสม.มีการพิจารณางบประมาณผ่านโดยสภาพัฒน์ ท่านเล่นบทบาทหน้าที่ผิดไปแล้วอยากจะบอกว่าให้สภาพัฒน์นั้นพิจารณาตัวเองและดูบทบาทหน้าที่ของตัวเองใหม่และในสถานการณ์โควิดท่านตัดแม้แต่งบประมาณของแพทย์ปฐมภูมิซึ่งดูแลพี่น้องประชาชนโดยตรงหรือจะต้องอาศัยพี่ตูนมาวิ่งรอบประเทศอีกสักครั้งหนึ่งหัวหน้าครับถ้าเขาไม่รักก็กลับบ้านเราเถิดครับ ในสถานการณ์โควิดนั้น สำนักงบประมาณตัดงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุข ลงแทบทุกกรม และแทบทุกส่วน สถานการณ์โควิดนั้น คนที่ดูแลพี่น้องประชาชน ก็คือกระทรวงสาธารณสุข ท่านบอกว่า จะไปใช้งบกลางหรือ ท่านครับ มันเป็นเรื่องที่ลำบากครับท่านส่ง ทหารไปรบชายแดนไปสู้กับข้าศึก โดยที่ไม่ให้อาวุธไปไม่ให้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไป แล้วท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะยิงปืนใหญ่ ไปสมทบ แล้วท่านคิดว่าศึกนี้จะชนะหรอครับ ท่านประธานครับ ในงบ1 ล้านล้านเงินกู้ที่ผ่านมามีงบสาธารณสุขอยู่ 40,000 ล้าน ก็ถือว่าน้อยนิดปัจจุบันนี้ยังเบิกจ่ายไปเพียงแค่ 20,000 ล้าน แล้วท่านลองคิดดูครับสิ่งที่สำคัญก็คือ เบี้ยเลี้ยงเสี่ยงภัยของแพทย์ 6,000 กว่าล้านตั้งแต่โควิดรอบแรกวันนี้ ท่านยังไม่เบิกจ่ายให้เขาอีก แล้วท่านจะให้ทหารพวกนี้ไปสู้กับข้าศึกอย่างไรอาวุธก็ไม่มีข้าวก็จะไม่มีกินแล้วจะอยู่กันอย่างไรท่านตัดแล้วตัดทุกหน่วยงานแล้วยังไม่ว่าแต่งานที่จะบริการประชาชนท่านก็ยังตัดลงอีกท่านใจดำมาก สำนักงบประมาณและสภาพัฒน์นั้นใจดำมากในการฉีดวัคซีนแต่ละครั้ง ท่านอยู่ที่กรุงเทพไม่เข้าใจปัญหาหรอกครับว่าคนต่างจังหวัดมีปัญหาอะไรการเดินทางไม่มีรถสาธารณะ บริการแบบคนในกทมแล้วยังมีคำสั่งให้ไปฉีดที่โรงพยาบาลค่าใช้จ่ายในการ ฉีดวัคซีนนั้น งบประมาณจากส่วนกลางไม่เคยส่งไป คนหนึ่งไม่ต่ำกว่า10หรือ20 บาทแค่เข็มวัคซีน1เข็มนั้นราคาก็10 บาทแล้วครับไม่มีการพูดถึงไม่มีการมองวันนี้ในต่างจังหวัดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนามไม่ว่าจะเป็นการกักตัวในรีสอร์ทในโรงแรมต่างๆใช้งบฉุกเฉินของผู้ว่ากับงบของท้องถิ่นทั้งนั้นสภาพัฒน์เป็นหน่วยงานที่อยู่ข้างๆที่จะต้องให้คำปรึกษาที่จะต้องให้การชี้แนะ แต่สภาพัฒน์วันนี้มาเป็นบทบาทของผู้นำ มีการพิจารณางบประมาณผ่านโดยสภาพัฒน์ท่านเล่นบทบาทหน้าที่ผิดไปแล้ว สภาพัฒน์ต้องเป็นนักสภาของนักวิชาการที่คอยวิเคราะห์งบประมาณแต่ถ้าทำงานไม่เป็นมาศึกษาได้ครับที่ PBO สำนักงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งวิเคราะห์งบประมาณมาหลายเล่มเขาดูเรื่องงบประมาณอย่างไรผมถือว่าสุดยอดและเยี่ยมมากดีกว่าสภาพัฒน์ผมอยากจะบอกว่าให้สภาพัฒน์นั้นพิจารณาตัวเองและดูบทบาทหน้าที่ของตัวเองใหม่ท่านไม่ให้เลยท่านใจดำเกินไปหรือเปล่าแล้วพี่น้องประชาชนจะมีขวัญและกำลังใจอย่างไงข้าราชการสาธารณสุขที่อยู่ทั่วประเทศจะมีความรู้สึกอย่างไร กับสิ่งที่เจอ หรือจะต้องอาศัยพี่ตูนมาวิ่งรอบประเทศอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับผมเรียนด้วยความเคารพวันนี้แม้แต่กระทรวงท่องเที่ยวก็ถูกตัดหรือท่านคิดว่าสำนักงบประมาณคิดว่า ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่รักนายอนุทินเสียแล้วท่านถึงได้ตัดงบประมาณแบบนี้ผมก็อยากจะบอกว่า หัวหน้าครับถ้าเขาไม่รักก็กลับบ้านเราเถิดครับด้วยความเคารพครับ